สวัสดีครับ ผม Veha Suwatphisankij ครับ จะมานำเสนอผลงานของวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ ในหัวข้อ Painterly Rendering ครับ ซึ่งก็คือการแต้มสีลงไป หรือว่าแต้ม texture บางอย่างลงไปในภาพสามมิติให้เหมือนกับว่านี่เป็นรูปวาดนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมพัฒนาขึ้นมาจะรันได้บน web-based นะครับ รันโดยใช้ library เป็น three.js แล้วก็เขียนอยู่บน WebGL ครับ ทีนี้มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมมี loader ที่สร้างเป็นตัว หม้อขึ้นมาอันนึงนะครับ แล้วก็หม้อนี้สามารถหมุนได้ครับ จะเห็นได้ว่าตัวภาพที่เราวาดขึ้นมาเนี่ยจะขยายขึ้นเมื่ออยู่ใกล้กับจอมากขึ้นนะครับ ทีนี้ขนาดของภาพเนี่ยก็ สามารถที่จะขยายเพิ่มขนาดหรือว่าลดขนาดลงได้นะครับ ทีนี้ต่อมาเป็น จะเห็นได้ว่ามีกล่องเล็กๆอยู่ข้างล่างครับ กล่องนี้มาเพื่อบอกว่าความจริงเราสามารถที่จะปรับแสง อะไรทำนองนี้ให้กับรูปวาดได้ด้วย แต่ว่าผมยังไม่ ได้เขียนตัว shader ลงไปบน teapot นี้ครับ อาจจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเพิ่มขนาดเข้ามาใกล้เรื่อยๆเนี่ย จะเห็นได้ว่ารูปตัวภาพพื้นหลังของตัว teapot เนี่ยจะเป็นลักษณะของ depth image นะครับ ก็คือว่ายิ่งอยู่ใกล้ก็จะแสดงสีต่างกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานของงานที่จะ implement ในครั้งแรกนะครับ แต่ว่ายัง implement ได้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับ ขอจบนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ